คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ปลูกไม้ด่างแล้วกลายกับเขียวก็ไม่ต้องเสียใจนะครับหรือถ้าใครปลูกไม้ เขียวกับด่างก็เอามาแชร์กันกลับกันใครที่ปลูกไม้ด่างกับเขียวก็ลองเอามาแชร์กันว่าปลูกต้นอะไรไปแล้วก็ถึงกับเสียน้ำตากันไหมยังไงก็เอามาแชร์กันด้วยนะ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆเจอกันช่วงดึกๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาตอบปัญหาคาใจกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ถามมาทาง YouTube นะครับผมก็จะพยายามคัดคำถามมาตอบคำถามให้เพื่อนๆเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปตอบในคอมเมนต์ได้ทุกคอมเมนต์เนาะจะพยายามคัดคำถามที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็คำถามที่ถามบ่อยๆถูกถามบ่อยๆเนี่ยก็จะคัดมาแล้วก็มาทำคลิปตอบให้เพื่อนๆด้วยก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ขอฝากเพจบ้านสวนวาสนาดีไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะสนใจกิ่งพันธุ์นะครับผลไม้โบราณนะครับที่จะหาหายากและแล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ผลไม้ต่างประเทศเช่นมะเดื่อฝรั่งนะครับที่มีหลากหลายสายพันธุ์นะฮะมี หลายสีหลายไส้นะครับแล้วก็หลายลักษณะนะฮะหลายรสชาติให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับแล้วก็ ฝรั่งไส้แดงไต้หวันนะครับซึ่งก็มีหลากหลายสายพันธุ์เช่นเพชรน้ำหนึ่งหงเป่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยแตงโมเงี้ยก็ลองสอบถามได้เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกจะมีลูกด้วยนะถ้าผมออนคลิปทันนะก็สามารถทักนะฮะเพจไปที่เพจของบ้านสวนวาสนาดีนะครับ inbox ข้อความไปถามได้นะว่าสนใจตัวไหนแล้วก็ไม้ด่างไม้ประดับหรือว่าบอนสีเนี่ยคือแม่ผมก็ปลูกไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับทั้งผมแล้วก็แม่ผมนะครับสามารถทักข้อความไปได้นะครับที่เพจบ้านสวนวาสนาดีนะครับเราก็สามารถทักไลน์ไปก็ได้นะครับก็คือพิมพ์เพิ่มเพื่อนอ่าแล้วก็ไปค้นหา ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็คือบ้านสวนวาสนาดีเช่นกันนะครับก็สามารถทักข้อความแล้วก็ไปสอบถามแล้วก็ขอดูรูปขอดูต้นขอดูผลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางติดต่ออีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือช่องทาง TikTok นั่นเองนะครับอย่าลืมกดเป็นเพื่อนกันเราก็กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมนะเราจะมีเทคนิคดีๆในการปลูกต้นไม้นะครับเราก็ เทคนิคการดูแลต้นไม้ให้ต้นไม้เราเนี่ยสวยสดงดงามอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เราก็มาเริ่มคำถามกันเลยนะครับคำถามข้อที่หนึ่งมาจากพี่บุญส่งนะครับพี่บุญส่งเนี่ยถามมาว่าสวัสดีค่ะติดตามมาระยะหนึ่งแล้วมีปัญหาอยากสอบถามค่ะคือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวไม่กัดด่างเลยสักใบ ใบใหม่ขึ้นมาก็เขียวปีเลยซื้อมาเนี่ยก็ราคาแพงด้วยแถมไม่กัดด่างนะครับตอนนี้มีหกใบนะฮะขอคำแนะนำด้วยนะครับเพราะว่าเสียดายความด่างของน้องเขานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราต้องบอกก่อนว่า เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะฮะก็คือมันก็เหมือนไม้ด่างปกติทั่วไปใช่ไหมก่อนเมื่อก่อนนู้นเลยอ่ะคือเริ่มแรกเดิมทีเลยนะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวมันมาจากเขาเรียกว่ากลายมาจากเนื้อเยื่ออีกทีหนึ่งถ้าผมได้ข้อมูลมาไม่ผิดนะหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลที่เชิงลึกกว่านี้นะฮะก็แนะนำได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้ ลึกมากขนาดนั้นนะครับบางอย่างแค่แบบเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะเจ้าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนี่ยมันกลายมาจากเนื้อเยื่อก็คือแต่ว่าความด่างของเขาเนี่ยคือมันไม่ได้ด่างเยอะเหมือนแบบเพื่อนๆเห็นพวกเนี้ยนะเหมือนเนี้ยคือมันไม่ได้ด่างแบบแบบนี้ไงนะก็คือด่างเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมหรือว่าไม่เป็นที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะบอกว่า เหมือนกับว่าพอพอปลูกกันไปเยอะแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้มีการตัดตัดมันมีการตัด ตัดข้อบ้างแยกหน่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบได้กลายมาเพราะเพราะบางบางตามันอาจจะมีแบบติดด่างเชื้อด่างมาได้เพราะว่ามันมีด่างนิดๆแล้วใช่ไหมแล้วมันก็แบบพัฒนามาเรื่อยๆจนณปัจจุบันเนี่ยก็คือความด่างนี่คือแบบโหดแบบโหดๆสวยๆกันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแบบต้นของผมเนี่ยคือก็มีแบบเป็นด่างชมพูค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ อาจจะเกิดมาจากการคัดตาแต่ละตาหน่อแต่ละหน่อนะแล้วก็ขยายกันมามันก็เลยกลายเป็นไม้ด่างเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นไม้ด่างแล้วไม้ด่างมันก็สามารถที่จะกลับเขียวได้ปกตินะครับ ฉะนั้นไม่ต้องตกใจทีนี้เรามาดูว่าสาเหตุที่มันกลับเขียวคืออะไรก็คือหนึ่งต้นที่พี่บุญส่งได้มาเนี่ยคืออาจจะเป็นตาเขาเนี่ยมีความเขียวมากเกินไปเพราะผมไม่แน่ใจว่าพี่ได้ต้นเป็นแยกหน่อหรือว่าเป็นท่อนตามานะถ้าเป็นท่อนตาเนี่ยจะบอกว่า ถ้าแรกๆมันมีใบด่างใช่ไหมคือตอนที่พี่ซื้อแรกๆเนี่ย เห็นใบด่างแล้วแสดงว่ามันมีเชื้อด่างอยู่แล้วครับพี่ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปจนเยอะๆจนเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ไงก็คือพี่ก็เลี้ยงไปจนถ้ามันไม่ด่างเลยอ่ะเราก็ไปยกยอดอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือพยายามตัดให้ชิดโคนแล้วก็ ถ้าพี่เห็นใบด่างตอนได้มาถ้ามันมีนะชิดโคนตานั้นให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วส่วนอื่นๆอ่ะก็คือเอาไปตัดท่อนตาแล้วก็ไปชำที่เราเรียกว่าคัดตาด่างนั่นเองนะครับถ้าข้อไหนตาไหนมันมีเชื้อด่างมันจะแตกใบมามันก็จะมันก็จะด่างอ่ะผมผมมีตัวอย่างให้ดูครับก็คืออย่างอย่างสมมติอย่างอันเนี้ยเห็นไหมอันนี้คือผมก็จะเป็นลักษณะของ ยกยอดไปยกยอดไปก็คือถ้าเขามีเชื้อนะฮะถ้าเขามีเชื้อเนี่ยเขาใบเนี่ยเขาก็เขาก็จะด่างมาอย่างเงี้ยครับคือแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีด่างปกติเห็นไหมฮะ พี่บุญส่งก็ก็ทำลักษณะนี้ก็คือเลี้ยงไปเรื่อยๆไม่ต้องเสียใจนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือถ้าเป็นต้นแยกหน่อใช่ไหมถ้าเห็นใบด่างแล้วอ่ะคือถ้าไม่เห็นใบด่างเลยอ่ะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นเขียวทั้งหมดเลยก็ได้แต่ถ้าพี่เคยเห็นใบด่างหรือต้นแม่เขาด่างอยู่แล้วเนี่ยเขามีเชื้อแสดงว่าเขามีเชื้อเราก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้วิธีเดียวกันก็คืออาจจะรอแยกหน่อแล้วก็ยกยอดแล้วก็ ตัดท่อนตานะครับมาชำเพื่อขัดตาด่างนั่นเอง นะครับแล้วก็มาดูข้อที่สองข้อที่สองเนี่ยคือ หนึ่งเลยอาจจะได้ด่างน้อยมานะครับด้วยความที่มันด่างน้อยใช่ไหมฮะแล้วทีเนี้ยเวลาเราปรุงวัสดุปลูกเนี่ยหนึ่งเลยก็อาจจะมีแบบปุ๋ยคอกเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า พวกธาตุไนโตรเจนเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับเช่นนะครับถ้าเป็นเคมีก็คือจะเป็นปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ถ้าเป็น ชีวภาพนะครับเอ้ย แล้วก็ถ้าเป็นอินทรีย์อินทรีย์มันก็จะได้มาจากปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกก็ขี้หมูขี้วัวขี้ไก่อะไรประมาณนี้ขี้นกกระทาอะไรประมาณนี้นะแล้วก็จะเป็นวัตถุอินทรีย์ก็จะเป็นใบก้ามปูอันเนี้ยทั้งหมดที่กล่าวมาคือมันมีเขาเรียกว่าธาตุเอ็นเยอะเพราะฉะนั้นถ้ามันด่างไม่ได้แบบเยอะมากเราใส่ในส่วนของปุ๋ยที่มีธาตุเอ็นใช่ไหมครับไปจำนวนเยอะมันก็จะสร้างสีเขียวนะครับแล้วก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยมันเขียวเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยของเราเนี่ยไม่ควรที่จะใส่เยอะค่อยๆเติมแล้วก็เราจะใช้ปุ๋ยในส่วนของพวกสูตรเสมอเช่นสูตร สิบสาม สิบสามเนี่ยที่เราใช้กันทั่วไปนะครับในการใส่ปุ๋ยนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยเรื่องปุ๋ยจะบอกว่าบางคนคือใส่ใส่ไปเยอะแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้บางคนก็จะเป็นแบบมีปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเอ่อต่างๆนานาปุ๋ยฉีดพ่นทางใบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบมีเยอะแยะมากมายก็มันแล้วแต่ว่าใครจะดูแลหรือว่าบำรุงยังไงเพราะว่าไม้ด่างก็คือไม้ป่วยเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงประคองเขานะฮะเหมือนคนอ่อนแอครับคนอ่อนแอไม่สบายอ่อนแออย่างเงี้ย นะฮะเราก็เรากินดีอยู่ดีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็แข็งแรงขึ้นมาเขาก็อย่างต้นไม้มันก็จะสร้างความเป็นสีเขียวทำให้ต้นเขาแข็งแรงนะครับทีนี้มาดูข้อสามข้อสามก็คือเรื่องแสงนะครับแสงเนี่ยจากประสบการณ์ตรงของผมเลยตอนนี้คือจะเป็นหูช้างด่างเหลืองนะครับที่อยู่ที่ต่างจังหวัดซึ่งมันจะเป็นด่างน้อยนะครับด่างน้อยแล้วก็แม่ผมก็จะใช้ปุ๋ยที่เป็นเขาเรียกว่าปุ๋ยคอกผสมใบคำปูผสมผักตบชวานะครับแล้วก็ผสมปุ๋ยขี้หมูนะฮะแล้วก็ใช้วิธีการหมักแล้วก็หมักหมักหมักตามสูตรของเขาอะหมักไว้นะครับแล้วก็ต้นหูช้างด่างเหลืองที่เอาไปอะก็คือมันโตดีมันโตดีแล้วก็ความเขียวมันจะเขียวเยอะนะครับเพราะว่า มันถ้าดูตามวัตถุอินทรีย์แล้วว่าพ่อแม่ผมเวลาปลูกเนี่ยเขาไม่ได้ผสมเพอร์ไลท์หรือหินภูเขาไฟเลยแบบแบบผมเขาก็จะใช้ปุ๋ยที่เขาหมักนะครับยกเลยพอหมักเสร็จแล้วพร้อมใช้แล้วใช่ไหมประมาณครึ่งปีอ่ะ เขาก็ตักอันนั้นแหละบุ้ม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 ใส่แล้วผสมถ่านนิดนึงผสมโฟมนิดนึงแต่แต่ต้นที่ผมบอกไปเนี่ยแกไม่ได้ผสมอะไรเลยแกก็ใช้ปุ๋ยหมักอันนั้นนะเพียวๆนั่นเท่ากับว่าปุ๋ยตัวนั้นนะมันมีธาตุไนโตรเจนสูงเพราะฉะนั้นต้นเขาเนี่ยจะต้นใหญ่นะผมขึ้นภาพไปดูต้นเขาจะใหญ่มากใหญ่กว่าต้นแม่ผมเยอะ สามสี่ เท่าอ่ะนะแต่ว่าความเขียวเขาคือเขียวค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ กรณีนี้จะบอกให้ถ้าเป็นต้นที่เป็นไม้ด่างดีๆด่างจะจัดด่างด่างลงต้นด่างลงก้านมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าบางคนไม้เกือบเผือกเผือกเยอะอะไรเงี้ยใช้วิธีนี้จะดีนะแต่ถ้าเป็นด่างน้อยแต่ด่างนะแต่ใช้วิธีนี้จะไม่ดีนะครับแม่ผมก็ใส่แล้วก็ปลูกไปแล้วก็แบบ โฮมเขียวบึ้มเลยนะฮะ แล้วก็ต้นเจ้าหูช้างด่างเหลืองนี่คือมันโดนแดดตั้งแต่เช้าจนถึงสี่โมงเย็นคือแดดจัดมากนะฮะเพราะว่าถ้าตามข้อมูลที่ผมหามาได้เนี่ยคือไม้ด่างเนี่ยถ้าโดนแสงจำนวนเยอะแล้วก็นานๆเนี่ยเขาจะสร้างความเขียวได้นะครับมันก็จะทำให้เขากลับเขียวได้เพราะฉะนั้นแสงมีผลสำคัญอีกส่วนหนึ่งต้นหนึ่งที่ผม ประสบกับตัวเลยอยู่หน้าบ้านก็คือเจ้าเบอร์มาร์คเบอร์เล่มาร์คเบอร์รี่มาร์คก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะนะคือใบเขา จะจะไม่เป็นแบบนี้คือความเขียวเขาเยอะผมเลี้ยงไว้หน้าบ้านคือยกแผงอะ สังเกตได้เลยว่าคือความเขียวเขาอะเยอะเพราะว่าเขาจะโดนแสงตั้งแต่เช้าจนถึงเกือบสิบเอ็ดโมงช่วงที่อ่าช่วงที่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้านี้นะเพราะว่าเราเลี้ยงมาก่อนหน้านั้นแล้วอะคือตะวันเมื่อก่อนมันจะอยู่ขึ้นตรงๆแต่ตอนนี้ตะวันมันเฉียงแล้วนะฮะเพราะว่าเขาโดนแสงเยอะคือผมสังเกตระหว่างผมปลูกไว้หลังบ้านที่มันมีสแลนพางอยู่ด้านบนนะฮะเราก็โดนแสงแค่วันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแต่โดนแบบตรงๆระหว่างช่องนะระหว่างช่องมันอย่างเงี้ยนะเพราะจากนั้นมันก็จะพ้นจะเป็นแบบระแนงแล้วก็เป็นสแลนแล้วนะก็โดนน้อยแต่สีเขาเนี่ยจะค่อนข้างจัดจ้านส่วนไอ้ตัวต้นข้างนอกเนี่ยเขียวแบบเนี้ยคือต้นเขาเนี่ยขยันออกยอดเขียวมาค่อนข้างเยอะมากแตกใหม่มาคือเขียวเยอะมากเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอะไปไล่ตัดยอดเขียวใบเขียวอะไรอะสามรอบแล้วแล้วก็รอบนี้ถ้าตัดอีกก็คือรอบที่สี่นะก็คือแบบ โหเขียวโคตรเก่งเขาโดนแสงเยอะอันนี้คือเริ่มแล้วเริ่มรู้แล้วว่าแสงเยอะจริงๆเนี่ยอ่า มันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยเขียวได้สำหรับไม้ด่างนะแต่ จะเกี่ยวกับไม้ทุกชนิดไหมก็ผมก็ไม่แน่ใจถ้าไปเปรียบเทียบกับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวคือผมมีต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวอยู่ต้นหนึ่งวางไว้หน้าบ้านใช่ไหมครับวางไว้หน้าบ้านเนี่ย จากต้นแม่ที่เพื่อนๆเคยเห็นแบบด่างจะจัดดีๆแล้วผมก็ยกยอดมาใช่ไหมแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งอยู่หลังบ้าน สองต้นนี้ความต่างเลยผมสังเกตต้นที่โดนหน้าบ้านอ่ะเพราะว่าเขาจะโดนแบบแดดแบบตรงๆตั้งแต่เช้าจนถึงเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับก็คือ ความด่างเขาจะไม่ค่อยมีแต่ความเขียวเขาจะเขียวเยอะนะฮะแต่ว่าด้วยความที่โดนแดดเยอะเนี่ยใบเขาก็จะด้านๆหน่อยถ้ามาเปรียบเทียบกับต้นที่มันอยู่หลังบ้านแล้วเนี่ยจะบอกว่าต้นนั้นเนี่ยใบเงาสวยนะครับแล้วก็ความด่างมีเยอะกว่าแล้วก็ไอ้ต้นเล็กๆที่ผมให้เพื่อนดูให้เพื่อนๆดูอ่ะก็คืออยู่อยู่ในร่มเนี้ย เนี่ยอยู่ในร่มไม่โดนไม่โดนแดดไม่โดนอะไรเลยเพื่อนๆดูความด่างเขาเลย ด่างดีอ่ะ ด่างค่อนข้างดีเลยเพราะฉะนั้น ถ้าสังเกตคือไม้อะไรที่เขาบอกว่าให้อยู่ร่มลำไรหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไปรับแดดรับแสงโดยตรงๆเนี้ยหนึ่งเลยสีเขียวเท่าที่ผมเจอนะหนึ่งเลยสีเขียวมันจะค่อนข้างเยอะดีความด่างเนี่ยจะแบบ คือมันจะด่างแบบ ความด่างตรงใบมันจะแบบมันจะไม่สม่ำเสมอมันจะแบบมันจะมีโผล่นิดโผล่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ออกมาแบบ อย่างเงี้ย นะ คือจะมีนิดๆหน่อยๆอ่ะเท่าที่ผมสังเกตมานะผมก็ไม่ได้โม้ก็ไม่รู้ว่าหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยคือเป็นเหมือนกันไหมนะฮะถ้าใครมีประสบการณ์ดีๆนะครับเกี่ยวกับไม้กับเขียวเนี่ยยังไงลองเอามาแชร์เพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็เอามาวิเคราะห์กันดูนะครับแล้วก็เราจะได้เก็บเป็นสถิตินะครับไว้ว่าเฮ้ยเออคนนู้นทำอย่างนู้นเป็นแบบนี้คนนี้ทำแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไว้เก็บข้อมูลแล้วก็เอาไว้บอกต่อนะฮะเราเอาไว้เล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆหรือว่าเพื่อนมือใหม่น้องมือใหม่ที่เขาอยากมาปลูกไม้ด่างนะครับเอาไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็บอกต่อกันไปเพื่อที่เวลาไปปลูกแล้วเราจะได้มีไม้ด่างสวยๆเนาะก็ลองเอามาแชร์ข้อมูลกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกหนึ่งกรณีนะก็คือ ในเรื่องของปุ๋ยบวกแสงเนี่ยนะปุ๋ยไนโตรเจนเยอะเนี่ยนะฮะบวกแสงเยอะเข้าอีกนะเขียวปึ๊กเหมือนช้างผมผมก็การันตีฟันธงนะครับคือปึ๊กเลยก็เป็นลักษณะนั้นไปนะครับก็คือ น่าจะน่าจะออกเขียวเยอะนะฮะแล้วก็ต้องไปไล่ตาด่างกันอีกทีหนึ่งนอกจากเราจะไปเจอตาที่มันแบบด่างจัดๆอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยมันก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือหนึ่งเรื่องสายพันธุ์ที่เราได้มานะครับไม่ว่าจะเป็น ตาตาด่างตามันด่างไหมหรือว่าหน่อด่างไหมที่เราได้มาตั้งแต่ต้นอันนี้คือสาเหตุตั้งแต่ต้นนะสาเหตุที่สองก็คือเรื่องปุ๋ยว่าเราให้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนเยอะเกินไปไหมนะครับบำรุงนู่นบำรุงนี่อะไรเยอะไปหรือเปล่านะแล้วก็เรื่องแสงนะครับแสงเนี่ยคือมันโดนแสงมากเกินไปไหมสำหรับเจ้าไม้ด่างนะครับเพราะส่วนใหญ่ไม้ด่างเนี่ยมันจะอยู่ร่มลำไรชอบอยู่แบบแดดไม่จัดอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องไม้กับเขียวนะฮะแล้วก็ยังไงวิธีแก้ไขก็แนะนำให้พี่บุญส่งนะครับก็คือเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วก็ดูซิว่าเขาอ่ะจะมีแบบตาที่มันมีด่างมีใบด่างโผล่มาบ้างไหมถ้าเลี้ยงไปนานๆจนนานแล้วอ่ะถ้ามันยังไม่มีก็ให้ยกยอดให้เหลือแต่ตออย่างที่ผมให้ให้ดูไปแล้วกันนะฮะแล้วก็มาลุ้นดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีตาด่างไหมไปไล่ท่อนตาตัดตาเป็นตาตาตาแล้วก็เอาไปชำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเลี้ยงไปเรื่อยๆครับยังไงก็ไม้ด่างเนาะเราก็ทำใจเพราะว่าไม้มัน คืออย่างผมเนี่ยก็มีไม่ใช่ไม่มีนะคือไม้ด่างกลับมาเขียวเนี่ยก็มีนะแล้วก็ เพิ่งตัดไอ้นี่ไปเนี่ย นี่เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีนะเนี่ย โดมิติคัม เนี่ยเพิ่งตัดโดมิติคัมไป ตอนได้มาด่างสามใบอ่ะพี่เนี่ยด่างสามใบเราก็ออกออกมาเจ็ดใบเนี่ยออกมาเจ็ดใบคือ ไม่ด่างเลย <laughs> ผมก็เพิ่งมาไล่ตัดตาด่างไปเนี่ยครับเนี่ยมาไล่ตัดไปก็เหลือไว้อันนี้ก็เหลือไว้เอาไว้ชำเล่นๆเดี๋ยวไปแล้วก็ลองเลี้ยงเขาดูเล่นๆไปก็คือเราเลี้ยงไม้ด่างเราก็เนาะทำใจส่วนหนึ่งนะฮะก็คืออาจจะมีเขียวบ้างด่างบ้างก็ถือว่าเป็นสีสันในการปลูกต้นไม้เนาะพี่บุญส่งเนาะยังไงก็ไม่ต้องเสียใจครับก็เดี๋ยวค่อยตัดแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ก็มาดูคำถามข้อที่สองเลยนะครับคำถามข้อที่สองเนี่ยมาจากพี่ราเชนนะครับพี่ราเชนบอกว่าปลูกไม้ในบ้านได้ไหมครับมีแสงจากสังกะสีแผ่นใสนะครับหมายความว่าพี่ราเชนเนี่ยแสดงว่ามีโครงสร้างที่เป็นสังกะสีแผ่นใสใช่ไหมครับก็คือแบบดีมากนะฮะบอกเลยครับปลูกได้ครับพี่ราเชนผมนี่อยากได้แบบนั้นมากจังเลยนะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนน่ะสบายสบายนะถ้าสมมุติว่าเข้าหน้าร้อนน่ะคือแสงมันส่องเยอะเกินไปนะครับยังไงก็ใช้สแลนนะครับมากั้นข้างล่างอีกทีนึงเพื่อพรางแสงได้อย่างน้อยนะเราก็ไม่ต้องแบบโดนฝนแบบตกหนักๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ต้นไม้เราเสียหายได้ปลูกต้นไม้ครับยังไงเลยบอกว่าให้มันมีแสงอ่ะพี่ราเชนมีแสงยังไงก็ดีนะครับเพราะว่าเราสามารถพรางแสงเองได้นะครับปลูกได้เลยอยากปลูกอะไรปลูกได้เลยขอให้มีแสงอย่างเดียวต้นไม้ชอบอยู่แล้วครับพี่ ทีนี้มาดูคำถามข้อที่สามนะครับข้อที่สามเนี่ยมาจากพี่ G อะไรเนี่ย J A O T W O N เจ้าเจ้าตูนปะ <laughs> พี่เจ้าตูนปะเออถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะพี่เจ้าตูนอ่ะผมจะ เรียกเจ้าตูนไปเลยแล้วกันนะ <laughs> ผมจะเรียกเจ้าตูนไปเลยแล้วกันนะพี่เจ้าตูนพี่เจ้าตูนบอกว่าไม่รู้ซื้อมาทำไมนะครับเห็นสวย ไม่มีที่จะวางแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ต้องบอกเลยว่านะฮะเหมือนผมเด้เลยครับก็คือ ซื้อมาจน คือซื้อมาให้มันเต็มพื้นที่นะทุกวันนี้นะอย่างเห็น background ด้านหลังนะ คือคือตอนซื้ออะ ตอนซื้ออะ เรามองที่ไงว่าที่เราเหลือจะวางอะไรบ้างนะตอนซื้อนะ แต่เราไม่ได้นึกถึงตอนที่เวลาเราจะขยายพันธุ์เพิ่มแล้วมันจะไปวางตรงไหนเพราะตอนนี้คือผมก็คือแบบรอบบ้านแล้วแต่ก็ยังมีที่ว่างอยู่นะแต่ว่าด้วยความที่ว่าสถานที่มันไม่พร้อมก็คือ ที่วางหรือว่าที่พรางแสงอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่เหมาะกับไม้ที่เราปลูกไงมันต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆทำไปเพราะว่าจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันต้องใช้เงินทุนนะข้อนี้สำคัญนะผมว่าที่ผมเลือกข้อนี้มาเนี่ยผมว่าหลายๆคนเป็นนะมายอมรับมาเลยว่าใครเป็นบ้างนะสำหรับการ ซี เอฟ ต้นไม้ถึงแม้จะเป็นช่วงนี้ก็เหอะสมัยก่อนช่วงราคาดีๆก็โอ้โหดูไม่ได้เลยดูแล้วต้อง เอฟ แต่ผมมองว่า ณตอนนี้ถ้าใครมีเงินเย็นในกระเป๋าเยอะๆนะผมก็บอกเลยว่าเห็นราคาต้นไม้นะตอนนี้แล้วว่าแบบ โอ้โหอยากจะแบบ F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  นะต้นไม้สวยๆแพงๆนะมองย้อนกลับไปตอนที่ซื้อมากับตอนนี้แบบโอ้โหราคาสุดยอด นะฝนก็จะตกอีกแล้วเนี่ยเสียงเสียงเสียงน้องน้อง น้องอ่าคางคกผมน้องอึ่งน้องคางคกผมร้องแอบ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 แล้ว นะก็ตอบคำถามแรกไปซะยาวเลยทีเดียวนะยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยประเด็นหลักเลยก็คือจะเอาเรื่องของ ไม้กายกับเขียวมาแชร์ให้ เพื่อนๆได้รับฟังนะฮะแล้วก็รับรู้เป็นข้อมูลเป็นเทคนิคเอาไว้ ใช้ในชีวิตประจำวันในการปลูกต้นไม้ของเรานะฮะก็สำหรับมือใหม่อย่างน้อยก็เอาไว้เป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นเทคนิคดีๆนะครับที่เอามาแชร์กันละกันส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือมันเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาจากตัวผมเองเนาะยังไงก็คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ปลูกไม้ด่างแล้วกลายกับเขียวก็ไม่ต้องเสียใจนะครับหรือถ้าใครปลูกไม้ เขียวกับด่างก็เอามาแชร์กันกลับกันใครที่ปลูกไม้ด่างกับเขียวก็ลองเอามาแชร์กันว่าปลูกต้นอะไรไปแล้วก็ถึงกับเสียน้ำตากันไหมยังไงก็เอามาแชร์กันด้วยนะครับส่วนผมคลิปนี้ไก่บ้านสวนวาสนาดีหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับ รบกวนนะครับ แอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไร แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ